ปิรามิดยักษ์สีขาวหนึ่งเดียวของโลก ความลับที่จีนปกปิด ท่ามกลางพีระมิดอีกกว่า 400 แห่งในซีอาน เมื่อพูดถึงพีระมิดทุกคนต้องคิดถึงพีระมิดที่อียิปต์อย่างแน่นอน น้อยคนนักที่จะรู้ว่าสถานที่ที่มีพีระมิดมากที่สุดอยู่ในประเทศจีน มีการค้นพบพีระมิดมากกว่า 400 แห่ง เฉพาะในเขตของซีอานเพียงแห่งเดียว บางคนอาจจะคิดว่ามันคือหลุมฝังศพของกษัตริย์ตามประเพณีนิยมของชาวจีน แต่มันมีพระศพของจักรพรรดิจีนมากกว่า 400 แห่ง เฉพาะในมณฑลซานสี ดูจะเป็นเรื่องเหลือเชื่อ นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าพีระมิดที่พบนี้เชื่อมโยงกับพีระมิดในอียิปต์และอเมริกากลาง และอาจเชื่อมโยงไปถึงพีระมิดบนดาวอังคาร พีระมิดยักษ์สีขาวที่ค้นพบนี้ยังเป็นความลับ จีนไม่ยอมเปิดเผย ไม่แบ่งปันสิ่งที่ค้นพบนี้ให้กับประเทศอื่น ในฤดูใบไม้ผลิของปี 1945 เจมส์ คาร์แมน นักบินของกองทัพอากาศสหรัฐ ได้ทำการบินลาดตระเวนเหนือดินแดนของจีน ในพื้นที่ของเทือกเขาคินหลิน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองซีอาน เครื่องบินเกิดขัดข้อง นักบินถูกบังคับให้ลงมาด้านล่างเพื่อหาที่จอดสำหรับการลงจอดฉุกเฉิน เมื่อเขาบินผ่านหุบเขาบนภูเขาสูง เขาได้พบกับสิ่งที่ทำให้ตื่นตะลึง เพราะเขาเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถเข้าใจได้ และเขาได้ระบุสิ่งนี้ไว้ในรายงานของเขาว่า ฉันบินไปรอบๆภูเขา และเมื่อไปถึงหุบเขาราบด้านล่างฉันเห็นพีระมิดสีขาวขนาดมหึมา ล้อมรอบด้วยแสงที่เรืองแสงอย่างน่าอัศจรรย์สำหรับฉันดูเหมือนว่าภูเขาขนาดยักษ์ที่เป็นสีขาวนี้มันทำจากโลหะ หรือหินบางอย่างที่มีลักษณะพิเศษมาก ฉันบินอยู่เหนือยักษ์ใหญ่สีขาวเงิน หลายครั้ง สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ ด้านบนมีโลหะชิ้นใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายกับหินที่มีค่า เนื่องจากเครื่องบินลาดตระเวนติดตั้งอุปกรณ์ถ่ายภาพที่ทันสมัยที่สุดในเวลานั้น คาร์แมนจึงสามารถถ่ายภาพวัตถุที่ผิดปกตินี้ได้ค่อนข้างมีคุณภาพสูงและชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญของเพนตากอนได้ศึกษาภาพถ่ายและสรุปว่าความสูงของภูเขายักษ์ที่เชื่อว่าเป็นพีระมิดสีขาวนี้ สูงถึง 300 เมตร และความยาวของฐานคือ 490 เมตร ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับความสูงของพีระมิดที่อียิปต์ ที่มีความสูงเพียง 146.60 เมตร และความยาวด้านข้างของฐาน 230.33 เมตร ซึ่งถือว่าพีระมิดที่ค้นพบนี้ใหญ่ที่สุด เป็นเครื่องยืนยันว่าพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดของโลกอยู่ที่ประเทศจีน และเป็นพีระมิดสีขาวนี้เอง รายงานและภาพถ่ายของคอฟแมนถูกเก็บไว้และถูกจัดให้เป็นความลับสุดยอด โดยมันถูกซ่อนไว้ในจดหมายเหตุของเพนตากอน 2 ปีต่อมาพันเอกมอริชีแฮน อดีตกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเป็นหัวหน้าสายการบิน ทรานสเวอร์สาขาตะวันออกไกล ได้บินข้ามพีระมิดลึกลับนี้ โดยเรื่องนี้ได้เขียนไว้ในรายงานของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ แต่ความลับนี้ก็ยังถูกปกปิด ได้รับการเปิดเผยเป็นเวลาหลายปี จนการค้นพบนี้ ถูกผู้คนหลงลืมไป จนกระทั่งบูสคากิ นักบินชาวนิวซีแลนด์โชคดี พบกับสมุดบันทึกและบทความของ เฟร็ดเมเยอร์ชไลเดอร์พ่อค้าชาวออสเตรเลีย ซึ่งเขียนขึ้นไว้ จากคาราวานสินค้า ที่เขาเดินทางผ่านกำแพงเมืองจีนลึกเข้าไปในประเทศ ในบันทึกกล่าวว่าวันหนึ่งในขณะที่เชโรเดอร์กำลังขับรถไปกับเพื่อนของเขา ซึ่งเป็นพระในท้องถิ่น ข้ามที่ราบเสฉวนใกล้กับเมืองหลวงของจีนโบราณ ซึ่งก็คือเมืองซีอานในปัจจุบัน เขาบรรยายสิ่งที่เห็นในสมุดว่า หลังจากที่เราขับรถเหนื่อยมาหลายวัน จู่ๆเราก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่สูงตระหง่านอยู่บนขอบฟ้า มองแวบแรกมันดูเหมือนภูเขา แต่เมื่อเราขับรถเข้าไปใกล้ก็จะพบว่า มันเป็นโครงสร้างที่มีขอบทั้งสี่ด้านสมมาตร เกินกว่าที่จะเป็นโครงสร้างตามธรรมชาติ และที่ด้านบนแบน จากนั้นพีระมิดอีกหลายแห่งก็ปรากฏขึ้น เราก็สังเกตเห็นว่ามีพีระมิดอีกหลายแห่งล้อมรอบภูเขายักษ์แห่งนี้ เมื่อเราเข้าไปใกล้พวกมันจากทิศตะวันออก เราก็เห็นว่า มีภูเขาที่คล้ายกับพีระมิดยักษ์ถึง3แห่งในกลุ่มทางเหนือ และพีระมิดขนาดเล็กที่เหลือ ค่อยๆลดขนาดลงจนถึงเล็กที่สุดในทางใต้ พีระมิดเหล่านี้ทอดตัวยาว 6 หรือ 8 ไมล์ข้ามที่ราบสูงที่ตระหง่านอยู่เหนือพื้นที่เพาะปลูกและหมู่บ้านของชาวนา พีระมิดเหล่านี้ซ่อนอยู่ภายใต้จมูกของผู้คน โดยที่มันยังไม่เป็นที่รู้จักของโลกตะวันตก พ่อค้าสังเกตเห็นว่าด้านข้างของพีระมิดทั้งหมดมีความสมมาตรอย่างชัดเจน แตกต่างจากภูเขาที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และมันแตกต่างจากพีระมิดของอียิปต์ก็คือพีระมิดส่วนใหญ่มียอดแบน และยังมีบันไดที่นำขึ้นไปสู่ด้านบน คล้ายกับพีระมิดของชาวเม็กซิกัน ต้นไม้และพุ่มไม้เติบโตบนเนินเขา ปกปิดโครงสร้างของมันไว้ ทำให้รูปทรงเลขาคณิตของพีระมิดเรียบนี้ ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้ ทำให้มันดูคล้ายกับวัตถุตามธรรมชาติ พีระมิดเหล่านี้ถือว่าเก่าแก่มาก สร้างขึ้นภายใต้จักรพรรดิโบราณ ซึ่งจักรพรรดิเหล่านี้กล่าวว่าพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากบุตรแห่งสวรรค์ที่ลงมายังโลกด้วยมังกรโลหะเพลิง และหนึ่งในจักรพรรดิเหล่านี้มีชื่อจักรพรรดิหงจี้ และได้กล่าวไว้ในแหล่งข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่า พวกเขามาจากกลุ่มดาวลีโอ และได้บินกลับไปยังดาวของพวกเขาหลังจากที่ครองราชย์ได้100 ปี หุบเขาแห่งพีระมิดนี้ไม่ได้อนุญาตให้ประชาชนเข้าชม เนื่องจากตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของหน่วยทหารลับ ฮัตวิงเฮาส์ดอฟ ชาวออสเตรีย ได้รับอนุญาตให้ทำการวิจัยพื้นที่ลึกลับแห่งนี้ และถ่ายทำภาพยนตร์ 18 นาที ด้วยกล้องวิดีโอ ในมณฑลสานสีในภูมิภาคซีอาน พื้นที่ 2,000 ตารางกิโลเมตร จากภาพยนตร์ที่เขาถ่ายทำ เขาค้นพบว่ามีพีระมิดมากกว่า 100 แห่ง และเมื่อสังเกตภาพจากดาวเทียม ตัวเลขจำนวนของพีระมิดนี้เพิ่มขึ้นมากกว่า 400 แห่ง ความจริงแล้วภูเขาพีระมิดขนาดใหญ่นี้มีสีหน้าและด้านบนแบน มีความสูงประมาณ 300 เมตร แต่ละด้านมีสีของตัวเอง ทิศเหนือเป็นสีดำ ทิศตะวันออกเป็นสีเขียวอมฟ้า ทิศใต้เป็นสีแดง และทิศตะวันตกเท่านั้นที่เป็นสีขาว ด้านบนปกคลุมด้วยดินสีเหลือง และนักบินเจมส์ คัพแมน เห็นโครงสร้างแต่เฉพาะสีขาวเงิน แต่ความสูงที่พวกเขาบันทึกไว้ตรงกัน แต่พีระมิดยักษ์ดังกล่าวมีถึง 3 แห่ง รายล้อมด้วยพีระมิดขนาดเล็กอีกกว่า 400 แห่ง เหตุใดชาวจีนจึงเก็บพีระมิดนี้ไว้เป็นความลับ ประการแรกเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นสถานที่ปล่อยดาวเทียม และเป็นสถานที่ยิงขีปนาวุธ และมันใช้เป็นสถานที่ลับทางทหาร ยิ่งไปกว่านั้นภาพถ่ายดาวเทียมยังแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างพีระมิดจำนวนมากมายมหาศาลเหล่านี้ มันดูคล้ายกับคอมเพล็กซ์อวกาศล้ำสมัย พีระมิดขนาดใหญ่และขนาดย่อมเชื่อมต่อกันด้วยเส้นตรงสองเส้น พวกเขาสันนิษฐานว่าบางทีชาวจีนอาจเรียนรู้ที่จะใช้คุณสมบัติบางอย่างของพีระมิดที่มีพลัง ไม่แน่ใจว่าโครงสร้างเหล่านี้สร้างขึ้นโดยพวกเขา หรือเป็นวัฒนธรรมของจีน สถานที่ฝังศพโบราณพบซากศพของผู้คนในเผ่าที่เป็นชนผิวขาว นักวิจัยชาวอเมริกันเวนส์แทตชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงพีระมิดของจีนกับชาวอียิปต์และอเมริกากลาง และพีระมิดบนดาวอังคารรวมเชื่อมโยงกัน ในความคิดของเขาพีระมิดแต่ละกลุ่มประกอบไปด้วยความสัมพันธ์ฮาร์โมนิกทั้งหมดทำให้มันสามารถสะท้อนได้อย่างพร้อมเพรียงกับสนามแม่เหล็กที่มีอยู่ทั้งหมด เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเราสร้างสถานีอิเล็กทรอนิกส์ในส่วนต่างๆของโลก ซึ่งสอดคล้องกันทางเรขาคณิต และมันสามารถเชื่อมต่อระหว่างสองจุดทั่วโลกได้ บางทีโครงสร้างโบราณเหล่านี้อาจถูกสร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน การเชื่อมโยงอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่บนโลกนี้ ภายใต้เงื่อนไขบางประการ การติดต่อสื่อสาร เชื่อมสัญญาณอาจเป็นไปได้ว่าอาจส่งต่อระหว่างมิติที่แตกต่างกัน หรือผ่านอวกาศหลายล้านไมล์ มันอาจถูกใช้เป็นเครื่องส่งสัญญาณ เรียกได้ว่ามีสมมติฐานมากมายที่นักวิทยาศาสตร์ตั้งข้อสันนิษฐานกันไป แต่พีระมิดก็ยังคงรักษาความลับของมันไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ